สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยครับ วันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ กับการแจกโค้ดการ์ดพลังนะครับผมการฝึกฝนของไซตามะนะครับผมซึ่งสูงสุดวันนี้นะครับบอกเลยเป็นประวัติศาสตร์ครับ แจกสูงสุดเลยนะครับผม มากกว่า 20 โค้ดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับเอาไปได้เลยมีทุกอันนะครับ ไม่ว่าจะน้อยหรือมากแต่มีใครเร็วใครได้ครับ ใส่ได้ 3 โค้ดต่อ ID เท่านั้นนะครับ ต่อวันนะวันต่อไปค่อยมาใส่ใหม่นะ ถ้าเกิดยังไม่หมดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย วันนี้แจกนะครับผมบอกเลยแจกนะครับแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผมสงสัยตรงไหนสามารถถามได้การใส่โค้ดอะไรนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม ถึงไหนแล้วนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาถึงนี่นะครับ ผมก็ รับกิจกรรมตรงนี้ให้หมดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมนี่แจกไม่หยุดนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมว่าทำครบ200แล้วได้ skin อะไรมั่งเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผมเพราะพี่มีหมดแล้วนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าได้อะไรมั่งนะครับผมก็มันจะมาอาทิตย์ต่ออาทิตย์จนที่สุดกิจกรรมและแจกไม่หยุดนะครับผม ได้ล่าสุดเดี๋ยวเปิดสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เลย skin ระดับ limited นะครับผมนี่เลยนี่เห็นไหมก็จะมีทั้งด้านเทนคิกซี่เรนดอร์อะไรประมาณนี้เยอะแยะเลยก็เลือกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเป็น skin ระดับน่าจะเป็น epic ปะหรือ heroic อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราขอทำการรับอัพ รับบ้าเลยรับการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ลืมบอกพี่รับหมดแล้วก่อนพี่จะมาทำคลิปก็คือรับตรงนี้ login รายวันเล่นหมดจากคู่2โหมดนะครับผมก็คือ5คนนั่นแหละ 5v5 นั่นแหละไม่ว่าจะ rank ธรรมดาก็ได้นะครับผมก็อัพเลยเล่นไปเลยนะครับผมก็คือจะได้การ์ดพวกนี้และสำหรับคนที่ได้การ์ดไม่เพียงพอนะครับคลิปนี้แจกมากกว่า 20 การ์ดนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยแชร์ลงกลุ่ม ROV ให้ด้วยก็ดีนะครับเผื่อคนอื่นเขาอยากได้นะหรือตัวเองจะเอาคนเดียวก็ไม่เป็นไรแต่มันใส่ได้แค่3โค้ดนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ทำการอัพทั้งหมด4รอบนะครับผมไปเลย ตอนนี้พลังงานอยู่ที่ 10,000นะครับ 12,000 ไปแล้วนะครับผมต่อไปก็ 13,000ดิมากกว่า 13,000 ก็ดีนะโอ้โห 14,000 ไปเลยนะครับผมกับพลังงานไซตามะของเรานะครับการผจญภัยของแรสนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห 15,000 เรียบร้อยนะครับการ์ดหมดนะครับผมไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าพี่มีประมาณ3 ID นะครับเพื่อจะเอาการ์ดมาให้น้องๆนะครับผมหรือพี่ๆคนไหนไม่มีก็เอาไปได้เลยนะครับผมเต็มใจให้นะครับผมก็ใส่ได้ใส่นะครับผมก็คือก็ไม่รู้จะทำยังไงคือจะให้ก็คือต้องมาทำอย่างนี้นะครับต้องกดเปิดแล้วก็ปิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำการต่อสู้ต้องอธิบายหน่อยนะครับผมว่าการใส่โค้ดนะครับผมสามารถใส่ได้แค่3โค้ดต่อวันต่อ ID เท่านั้นนะครับผมต้องสลับคือเกินเที่ยงพรุ่งนี้หรือเที่ยงคืนเนี่ยมันตัดรอบไม่รู้ตอนไหนนะก็ใส่ใหม่นะครับผมโอเคเราได้เรียบร้อยแล้วนะทางด้านของรูปไซตามะนะครับรูปโปรไฟล์มาเราเป็นฮีโร่ระดับ A แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น CBA นะครับผมแล้วก็ SSR เดี๋ยวเราจะถึง SSR ใน โอ้โห 28,000 อ่ะโคตรเยอะอะพลังอ่ะแต่ก็ต้องอัพไปเรื่อยนะครับผมโอเคใบรับอนุญาตอันดับ ROV ระดับ A โอเคมา เราไปลุยกันต่อเลยครับผม save ลงเครื่องสักแป๊บหนึ่งเก็บไว้ชื่นใจนะครับผมก็ขอเสียเวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าโค้ดที่เห็นตรงนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณสัก เหลือ15โค้ดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม มันมีอีก3 ID นะครับผม <coughs> นี่กดตรงนี้นะครับสำหรับคนที่บอกว่าปุ่มเป็นสีนี้ก็คือ สามารถคือใส่อ่ะคือใส่แค่ตัวอักษรไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปจดทั้งหมดนะครับผมก็คือใส่ตัวอักษรใส่ได้3ครั้งต่อวันนะครับผมบอกแค่นี้นะคือบางทีใส่เอ้ยทำไมมันไม่ได้ก็คือเราใส่ไปแล้วนะครับผม <coughs> คือไม่รู้ว่าเกมมันรีตี 5หรือเที่ยงก็ไม่รู้นะครับรอบของมันนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันพี่แจกโค้ดอันนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีกด skip ข้ามไปได้เลยนะครับวิดพื้นนะวิดพื้นมันเยอะนะแต่ ID 2กับ ID 3เนี่ยจะแจก squat วิ่งแล้วก็ sit up นะครับเยอะอยู่นะครับผมโค้ดที่1นะครับอันนี้จะแจกไปสัก5นะครับผมก็คือวิดพื้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีใส่ได้เลยนะครับผมหรือ เราต้องคิดคำนวณด้วยว่าเรามีอันไหนนะครับผมหรือใครที่ไม่มีก็ เอาไปเลยนะครับผมใส่เพื่อนก็ได้แชร์เพื่อนๆก็ได้ใครอยากได้โค้ดนะมีทุกโค้ดอยู่ในนี้นะครับผมคลิปนี้นี่สูงสุด20กว่าโค้ดนะครับผมมาวิดพื้นนะครับผมก็พี่จะกดเปิดแล้วก็กดปิดไปอย่างนี้นะครับผมอาจจะเบื่อพูดมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะต้องบอกเป็นระยะระยะนะครับผมวิดพื้นนะครับผมแต่ก็ดูเองก็ได้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยวิดพื้นอีก2โค้ดจะจบแล้วนะครับผมแล้วเราจะไปเปลี่ยนเป็น ID อื่นนะครับผม โอเค ไปต่อครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาว่าโค้ดนะครับผมแล้วจุด2จุดน่ะก็คือพิมพ์ข้างหลังเลย CKX อะไรก็คือพิมพ์อันนั้นไปเลยนะครับไม่ต้องไปเอาทั้งโค้ดนะครับผมพิมพ์โค้ดมันก็ไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปอีก ID หนึ่งนะครับผมมาไปเลยวิดพื้นได้เยอะแล้วนะครับผมต่อไปมีวิ่งนะครับผมคนที่ยังไม่ใส่นะครับกด stop แล้วกดใส่เลยนะครับมี squat ด้วยนะครับ DMH นะ ID VHP นะครับผมแล้ว KWQ นะครับผมก็คือตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมก็เปิดให้ดูด้วยนะก็รักไก่ได้รักนะครับผมมาโค้ดนี้มีเยอะมากเลยนะครับผมก็คืออีก ID หนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ อัพนะครับก็เก็บไว้ให้น้องๆนะครับผมหรือพี่ๆคนไหนไม่มีก็เอาไปได้นะครับผม ใส่ได้ทุกวันนะครับผมใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมกับโค้ดตัวนี้เลย <coughs> โอเคมาดูกันนะครับผมแชร์ได้16ครั้งแชร์ได้5ครั้งโอเคเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอันนะครับผมก็เรื่อยๆเลย ยาวเลยบอกเลยคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับผมวิ่งครับผมจัดวิ่งไปแล้วนะครับผมโอเคไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกเป็นระยะนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมหรือสงสารพี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมหรือ ฝากแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับผมในกลุ่ม Free Fire ก็ดีนะเอ้ย Free Fire แก Free Fire อะไร ROV ROV Free Fire เป็นเกมคู่กันใช่ไหมพี่ก็พูดติดนะต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็แชร์ลงกลุ่ม ROV ให้หน่อยนะเผื่อคนอื่นเขาอยากได้ก็ให้เขาด้วยนะเราจะได้มี skin ไซตามะเล่นกันทั้งหมดนะครับผมก็แชร์ลงกลุ่มนะครับอ้าว sit up มาแล้วนะครับผมเตรียมตัวนะครับกดดูนะข้างหน้าจะเขียนว่า sit up นะครับผมต่อไปอะไรดีต่อไปเอา sit up ไปอีกอันหนึ่งแล้วกันครับผมนี่ sit up นี่ก็คือ sit up นะครับผมใครอยากได้ sit up นะครับผมมาเลยนะครับผมมา นี่เห็นไหม sit up นี่ โอเคต่อไปครับผมนี่ sit up นะครับผมก็กดไปเรื่อยก็คือขยันดูหน่อยครับใครขยันก็ได้ครับใครไม่ขยันก็ไม่ได้นะครับผมนี่ก็เป็นโค้ดทั้งหมดนะครับผมกับ ID นี้โอเคเดี๋ยวเปลี่ยน ID อีก ID นึงนะครับผมก็เอาไปเลยนี่เลยนะครับผมปึ๊บ นะฮะเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมขึ้นโค้ดนี้ โคตรเยอะบอกเลยวิ่งมี29อัน <coughs> เอาวิดพื้นไว้ก่อนนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่มีอะไรเยอะแล้วก็ให้เท่าๆกันนะครับผมวันนี้ squat น่าจะน้อยนะแต่วิ่งแล้วก็ sit up แล้วก็วิดพื้นนี่เยอะมากนะครับผม ไปต่อนะครับผมก็จะให้ทางด้านของ sit up ไปอีกอันนึงนะครับผม ก็ชิวๆครับผมกับช่องนี้นะครับผมก็หาสิ่งดีๆมาให้นะสำหรับคนขาดเหลืออะไรก็เม้นมาบอกได้นะครับผมไม่ต้องเอาโค้ดมาให้พี่นะครับผมก็ใส่แค่ตัวเองก็พอนะครับผมก็ใส่เพื่อนก็ได้ส่งเพื่อนก็ได้บนนี้ก็คือมีพี่มีเยอะนะครับผมก็มีจากทางด้านของ ID น้องๆนุ่งๆก็มีนะครับผมก็เอามาให้มาแจกกันนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม แชร์นะครับผมแชร์ไปเรื่อยแชร์จนเหนื่อยอะพี่เหนื่อยแล้วนะก็คนดูก็ไม่รู้ว่าเหนื่อยสูงสุดนะครับผม20กว่าโค้ดอะคิดดูเกือบ30อะเอาดิ30โค้ดอะคิดดูคนที่ขาดเหลืออะไรเอามาเอาไปก็น่าจะได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยใส่ได้3โค้ดต่อวันนะครับต้องรอพรุ่งนี้ค่อยมาใส่ใหม่นะก็จะทำเรื่อยๆนะจนสิ้นสุดกิจกรรมจนกว่าคนจะบอกว่าไม่ต้องทำนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละก็แล้วแต่นะครับให้หยุดก็หยุดนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเอาโค้ดไปนะครับแต่คนที่เขาขาดเหลือจริงๆก็เอาไปได้นะครับผม โอเครู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะมันเยอะจริงๆนี่ก็เป็นโค้ดทั้งหมดนะครับผมก็อ่ะเลื่อนดูเอาแล้วกันขาดเหลืออะไรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคการผจญภัยของแรสนะครับผมสูงสุดนะครับต้องมีพลังงานทั้งหมด 28,000 เพื่อจะได้รับ skin ไซตามะนะครับผมก็ประมาณนี้ skin ดีๆสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมโหยังเหลือเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำให้ใหม่นะครับผมชิวๆเลยวันนี้ใส่ได้ใส่อย่าลืมแชร์ลงกลุ่ม ROV ให้ด้วยนะครับผมมาแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนไหนที่เล่น Free Fire ครับนี่ก็คือเว็บสุ่มนะครับผมสุ่มกันได้ชัดเลยนะครับผมมาก ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ออกอันไหนก็ออกนะครับ ลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไป ออกไหมออกไปออกไหมออกไหมขอให้ได้สักทีนึงขอให้ได้สักทีนึงนะครับ กับเว็บ141โซนนะครับผมมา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 โอ้ เยโดโอ้โหไม่ชัดนะอยู่ข้างล่างนะมันเป็นแนวตั้งพี่ขอโทษด้วยนะ ยินดีด้วยท่านได้รับ ID หัวค้างคาวแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ปรับเป็นแนวนอนให้ดูนะครับผมมันอาจจะไม่ชัดนี่เลยนี่ชัดๆเลยเห็นไหมครับผมนี่แล้วเมื่อเราได้เสร็จนะครับผมก็คือมันจะอยู่ข้างล่างเลยนะ ก็คือ ID จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะนี่นี่ข้างล่างนี่ดูของรางวัลนี่ของรางวัลอยู่ข้างล่างเห็นไหมก็จะเป็นทางด้านของ mail pass นะครับผมแล้วก็ ID นะหัวค้างคาว ID หมวก F ก็คือพี่ได้จากเว็บนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะลิงก์ดาวไอ้ลิงก์สุ่มอยู่ด้านล่างนะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะครับผมว่าเราได้ดีมาแล้วมันได้จริงไหมนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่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 เป็นไงแล็กนาล็อกปะล่าแล็กนาล็อกปะล่าดูดิโหแบตก็จะหมดแล้วนะโอ้โหดูดิ login เข้ามาก็ถือว่าโอเคเลยดูดิใช้เอโรกด้วยแล้วก็ โหค้างคาวแร็กนาร็อกนะผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมลองสุ่มได้นะครับผมกับเว็บ141โซนนะผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยอย่าลืมกดเข้าไปสุ่มกันนะครับผมโอเค พี่ขอเอา ID ไปให้น้องก่อนนะครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม